รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสอดรู้นะครับรายการที่จะพาทุกคนเนี่ยไปสอดส่องหาความรู้ในเรื่องราวต่างๆวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กับธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่ต้องบอกว่ามีอยู่ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ผุดขึ้นมามากมายมีหลากหลายสไตล์หลายรูปแบบนั่นก็คือ cafe หรือว่าร้านกาแฟนั่นเองนะครับต้องบอกว่ายิ่งในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้แล้วด้วยนะครับธุรกิจกาแฟเนี่ยก็เกิดขึ้นมาแล้วก็ได้รับความนิยมมากๆแต่ใครจะไปรู้ครับว่าหลังบ้านหรือว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของธุรกิจแบบนี้เขาจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเมล็ดกาแฟเครื่องชงกาแฟแล้วก็การพัฒนาสูตรต่างๆนะครับก่อนที่จะชงออกมาแล้วก็เสิร์ฟให้กับทุกท่านกันวันนี้เรามีมาฝากทุกคนอย่างแน่นอนแต่ว่าผมนัดพี่ชายคนหนึ่งไว้นะครับที่จะมาร่วมพูดคุยกันในเรื่องนี้กับพี่โตเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่ THEKEY นะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวตามผมเข้าไปเลยครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้เนี่ยผมก็พาทุกคนนะเข้ามาที่ร้าน THEKEY Cafe นะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็เป็นร้านกาแฟต้องบอกว่าเป็นสไตล์ที่แบบว่ามินิมอลดูอบอุ่นอบอุ่นนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงแนวคิดกันว่าธุรกิจกาแฟอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าที่จริงมันมีงานเบื้องลึกเบื้องหลังนะก่อนที่จะมาเป็นธุรกิจกาแฟแล้วผู้ที่จะมาตอบคำถามกับเราในวันนี้คือพี่ชายของผมนะฮะพี่โตหรือพี่ณัฐพลนั่นเองสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมพี่โตฮะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมต้องถามถึงสไตล์ก่อน
ครับ
ของที่นี่นะ
<chuckles> ครับ
THEKEY Cafe นี่เราเราตกแต่งกันขึ้นมาเป็นสไตล์แบบไหนอะไรยังไงฮะ
จริงๆแล้วผมก็เป็น loft ธรรมดาแต่ว่าผมอะพยายามใส่ความเป็นตัวเองลงไปก็คือเอาจืริงๆก็คือเราชอบแนว
ครับ อ ม
ไม้ แนวโทนอบอุ่นเราก็จะใส่แบบนั้นเข้าไปนำเสนอความเป็นตัวเองอะครับ
อ๋อ ก็คือใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปด้วย
ใช่ใช่ครับ
ต้องบอกว่าแต่ก่อนแล้วเนี่ย พี่โตเองคือทำอะไรมาก่อนครับก่อนที่จะมาทำธุรกิจ
อา
cafe ตรงเนี้ยครับ
อา จริง จริง ๆ ก่อนหน้าที่จะมาทำ cafe เลย ผมก็เป็นเหมือนเป็น เป็น เป็นเด็กเสิร์ฟร้านกาแฟนี่แหละครับ
ครับ อ๋อ
แล้วเราก็เหมือนได้ซึมซับเกี่ยวกับ อ่า กาแฟว่า ส การบริการ การเสิร์ฟการชง
ครับ
จน จนได้ประสบการณ์ แล้วก็มาเปิดร้านครับ
แสดงว่าเป็นจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของเรา
เป็นจุดเริ่มต้น
ก็คือเราได้สัมผัสกับธุรกิจประเภทนี้มาระดับหนึ่งแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วเราก็ได้รู้ถึง
ใช่ครับ
อะไรยังไง เขาเรียกว่างานหลังบ้านด้วยที่เรารู้ด้วยแบบนี้นะครับ
ได้งานหลังบ้านครับ
ธุรกิจประเภทนี้ความยากง่ายมันเป็นยังไงครับพี่โต
อ่า ธุรกิจกาแฟผมว่าจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องของกาแฟแก้วหนึ่ง
ครับ
ที่รสชาติดี
อือฮึ
มันเป็นเรื่องของการบริการ
ครับ
เป็นเรื่องของ Service Mind เป็นเรื่องขอืง
อ ม
อ่า ได้ใจลูกค้าอะครับ
อะฮะ
ว่า กาแฟที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่กาแฟที่อร่อยสำหรับทุกคน แต่ว่า
อือฮึ
สำหรับกลุ่มคนที่เราได้ ได้ ได้ลูกค้าที่เราได้เจอกันน่ะ เป็นแก้วที่ชอบ
อะฮะ
บริการที่ใช่ ก็
อะฮะ
ก็ถือว่าเป็นกาแฟพิเศษแล้วครับ
แสดงว่า เขาเรียกว่าจุดหลัก ๆ เลยของธุรกิจกาแฟ
ครับ
คือต้องทำยังไงก็ได้ให้เขากลับมา
ใช่ครับ
ก็คือติดใจในเรื่องรสชาติกาแฟของเราด้วย
ถูก ใช่ครับ
แล้วเป็นไงครับ
ลูก
เรา เรา เราเรียนรู้ยังไงกับ กับการพัฒนาสูตรต่าง ๆ อะไรแบบเนี้ยพี่โต เราไปเอาความรู้นี้มาจากไหน คือผมเข้าใจว่าพี่โตก็คือซึมซับมาตั้งแต่ตอนช่วงที่เป็นเด็กเสิร์ฟมา
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ คือเราเรียนรู้ อาจารย์ของเราที่สำคัญที่สุดเลยอะครับก็คือลูกค้าที่มาเนี่ยครับ
ครับ อือฮึ
สิบ คน ก็คือ สิบ แบบ
อื
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจำได้ว่า
ม
เฮ้ย ลูกค้าพี่คนนี้เข้ามาสั่งแบบนี้เขากินหวานน้อย้นะเขาใส่กาแฟช็อตเท่านี้
โอ ครับ
ส
ครับ
ท ไม่ใส่กาแฟเยอะ อย่างเงี้ย เราก็ต้องจำได้เลย เป็น เป็นรายบุคคลไปเลยครับ
อ๋อ คือเราก็ใส่ใจด้วย
ใช่ต้องใส่ใจด้วยครับ
อ๋อ ต้องใส่ใจด้วยว่าเวลาที่ลูกค้าเข้ามาเราก็จะจำหน้าได้แล้วว่าเฮ้ยเขากินอะ
<chuckles> ใช่ ต้องจำได้เลยเข้ามาปุ๊บชงเลย
นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนประทับใจ
ครับ <chuckles> ใช่ครับ
ในเรื่องของรสชาติ ในเรื่องของ อุ อ่า วัตถุดิบอุปกรณ์ต่าง
อา
ๆ สำคัญไหมครับพี่โต?
สำคัญครับ ก็คือเหมือนเราทำอาหาร หรือเราทำเครื่องดื่มเนี่ย
อือฮึ
สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยอะครับ
ๆ
ก็คือวัตถุดิบ เหมือนถ้าเราได้วัตถุดิบที่ดี
อืม
คุณภาพดี สายพันธุ์ที่ดี แหล่งปลูกที่ดี รวมถึงการ Process การแปรรูปที่ดีอะครับ มันก็จะส่งผลให้ถึง
อะฮะ
ถึงแก้วของลูกค้าเลยครับ
ครับ พี่โต อันเนี้ยผมถามหน่อย ที่จริงแล้วอะผมคิดว่าการทำธุรกิจอะไร อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ดี
ครับ
ๆ ว่าเรามาเปิดปึ้ง แล้วเรามีฐานลูกค้าเลย แล้วมันไม่ได้ลองผิดลองถูกเลย
<chuckles>
ผมคิดว่าพี่โตเองก็คงจะผ่านในเรื่องของขั้นตอนแบบนั้นมาอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
มันใช้ระยะเวลานานไหมครับ?
อย่างผมรำร้านกาแฟเบื้องต้นเลยเนี่ยครับ ก็คือเริ่ม สาม ปีแรกเนี่ย
อือฮึ
เรา เรา พูดง่าย ๆ เราฝึกไปกับการเปิดเลยครับ เราไม่ได้แบบว่า
ครับ
เฮ้ย เรา เป็นแล้ว
อือฮึ
แล้วก็มาเปิดเลย จริง ๆ มันไม่ได้มีอะไรพร้อม แต่ว่าเรามาเรียนรู้กับลูกค้าอะครับ
ครับ
จน จนสร้างเป็นลูกค้าประจำ
อือฮ
จึนรู้ใจกันกิน จนรู้ใจ แล้วก็พัฒนาสูตรมาเรื่อย ๆ
อ๋อ
จนตอนนี้ก็บอกได้ว่าเรา เรา เราเป็นสูตรที่ได้กับคนส่วนใหญ่อะครับถูกใจ
ก็คืออ้อ
ถูกใจคนส่วนใหญ่
คืออยู่ในแบบคนส่วนใหญ่
ใช่แล้วใช่
คือเราก็ไม่ได้เน้นว่าเฮ้ย
ครับ
สมมุติว่าแน่นอนเนาะในเรื่องของธุรกิจอาหาร
ครับ
คือมันก็ต้องมีคนที่ถูกปากกับไม่ถูกปาก
ครับ ใช่ใช่ครับ
แต่เรามองแล้วว่านี่แหละคือจุดตรงกลาง
จุดตรงกลางแล้วใช่
จุดตรงกลางของเราที่เราก็พัฒนามาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ครับ
วันนี้ต้องบอกว่าผมเห็นเลยบรรยากาศก็คือตั้งแต่ในช่วงประมาณช่วงกลางวันที่เราเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นลูกค้าแวะเวียนกันมาตลอด
ครับ อา ครับ ครับ
แต่ว่าวันนี้รายการของเราอ่ะ ในเมื่อมาหาพี่โตแล้วพี่โตก็
ครับ
ก็ต้องบอกถึงเคล็ดลับแล้วแหละ เพราะว่าหลายๆหลายๆส่วน
อา
เพราะว่าเห็นที่นี่เนี่ยก็มีการจำหน่ายในเรื่องของเครื่องชงด้วย
ครับ
มีจำหน่ายเมล็ดกาแฟด้วย
ใช่ครับ ดูแลให้
แล้วก็อาจจะแบบว่าบอกทริคอะไรให้คุณผู้ชมสักนิดนึงสำหรับใครที่อยากจะเอาไปต่อยอด
อาได้ครับ
เพราะที่จริงอ่ะอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่ว่าที่จริงทั่วประเทศอ่ะ
ได้ครับ ครับ
ธุรกิจ cafe มันกำลังบูมมากในช่วงนี้
ครับ
และยิ่งโควิด
ครับ
สิบเก้า อ่ะเดี๋ยวถามพี่โตอีกสักนิดนึงโควิด สิบเก้า สถานการณ์แบบนี้มันมีผลกับธุรกิจทางด้านนี้ไหมร้านกาแฟ
ครับ สำหรับสำหรับตัวผมนะ เพราะว่า
ครับ
อ่า กาแฟมันเป็น เป็นสิ่งที่บริโภคอะครับ
ครับ
ผมว่ายังไงคนก็ต้องกินกาแฟ
อืม
ยิ่งถ้าคนทำงานยังไงก็ต้องกินกาแฟ
ครับ
สำหรับผมกระทบไหม กระทบ แต่ว่ามันได้ส่วนของดิลิเวอรี
อ๋อ
เข้ามาช่วยครับ ก็คืออาจ ลูกค้าอาจจะสั่งแล้วให้เราไปเสิร์ฟที่รถ หรือว่าสั่งเป็นดิลิเวอรีเป็น
ครับ
ฟ Grab เป็น
อืม
GrabFood อะไรเงี้ยครับ เข้ามา ก็ถือว่าก็
คือเราก็มีการปรับตัวตรงนี้ด้วย
ก็ปรับตัวตรงนี้ ต้องปรับตัวตามสถานการณ์ไปครับ
อืม ก็ถือว่าไปได้
ก็ถือว่าไปได้อยู่ครับ
เพื่อที่จะรอชาร์จกลับมาในเรื่องของสถานการณ์ที่มันดีขึ้นเนี่ยนะฮะ
ใช่ ใช่ครับเริ่มเริ่ม ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ
เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราอ่ะจะให้พี่โตเนี่ยพาไปดูซิว่า
เริ่มดีขึ้นครับ
เอ๊ะ จุดเริ่มต้นหลังจากที่เราคิดว่าเราอยากจะทำแล้วสำหรับ
ครับ
cafe หรือว่าธุรกิจกาแฟ
ครับ
เราจะต้องมีในเรื่องของวัตถุดิบ
ครับ
ก็คือเมล็ดกาแฟ
ใช่
แล้วก็เครื่องชงกาแฟครับ มันแบ่งออกเป็นกี่ประเภท และก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมยังไงอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเจอกันกับวัตถุดิบเหล่านี้ครับและตอนนี้เราก็มาอยู่กันอีกหนึ่งส่วนแล้วนะครับ ซึ่งอยู่ในร้าน THEKEY Cafe ตรงนี้นะฮะพี่โต เราจะเห็นเลยว่าด้านหลังของผมเนี่ยจะมีเครื่องจักรที่มันก็ดูแปลกตานะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยเห็นในเรื่องเครื่องจักรแบบนี้ไปอยู่ในตามธุรกิจไหน บางทีเราเข้าไปใน cafe ก็จริงในร้านกาแฟก็จริงแต่เครื่องแบบนี้เราก็ไม่เห็นอะ
ครับ ครับ ไม่เคยเห็น <chuckles>
มันคือเครื่องอะไรครับพี่โตครับ
มันเป็นเครื่องคั่วกาแฟครับ
อืม
ใช่ครับ เอาไว้ เอาไว้คั่วกาแฟที่ใช้ในร้านด้วย แล้วก็ส่งให้ลูกค้าด้วยครับ
ครับ อ๋อเราเราคือมีการจำหน่ายเมล็ดกาแฟที่คั่วเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้ลูกค้าด้วย
ใช่ครับ
เครื่องแบบนี้ถ้าพูดถึงว่าตามร้านอันอันนี้พูดถึงว่าใครที่สนใจอยากจะเปิด cafe อะเขาจำเป็นต้องมีไหมครับ
ครับ จริง ๆ ไม่จำเป็นต้องมีครับ
อ๋อไม่จำเป็นต้องมีก็ได้
จริง ๆ ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ จะเป็นร้านกาแฟอย่างเดียวก็ได้
อะฮะ
แต่ว่า
ครับ
ผมอะ คือจุดเริ่มต้นการทำร้านกาแฟของผม คืออยากได้รสชาติที่ ที่เราต้องการ
ครับ
แล้วทีเนี้ยเราหาแบบนั้นน่ะไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการไล่ล่าวัตถุดิบแล้ว แล้วก็เอามาแปรรูป
ครับ อ๋อคือถ้าสมมุติว่าคนเนี่ยที่จะเปิดร้านกาแฟเขาสามารถที่จะไปออร์เดอร์
ใน ใช่ ใช่ออร์เดอร์
ออร์เดอร์เมล็ดกาแฟที่คั่วแต่ว่าเราก็จะบอกสเปกของเราแต่บางทีมันไม่ถูกใจ
ใช่ ใช่ ไม่ถูกใจเรา ใน ใน ในในยุคเมื่อ
อา
ห้าหก ปีที่แล้วมันไม่มีครับ
ครับ อืม
เราก็ อะ ต้องทำแล้ว <chuckles>
ลงทุนเลย
ต้องลงทุนเลยเพื่อกาแฟแก้วหนึ่ง
อย่างงี้คือพอจะบอกอะไรที่แบบคร่าวๆได้ไหมครับว่าอย่างเครื่องเนี่ยเครื่องตัวอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันตกราคาประมาณเท่าไรครับเครื่องคั่วกาแฟ
ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดแสน ประมาณ
โอ้โฮ
โดยประมาณครับ
เยอะอยู่นะครับแต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่าธุรกิจกาแฟจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเครื่องแบบนี้ก็ได้
ใช่ โดยประมาณ ครับ ไม่จำเป็นครับ <chuckles>
คือเขาสามารถเราสามารถที่จะไปออร์เดอร์คือไปสั่งเขาได้เลยว่า
ไปสั่งก็ได้ใช่
เราอยากได้เมล็ดกาแฟที่คั่วประมาณไหนแบบไหน
ครับ ครับ
นะครับก็คือตรงนี้เนี่ยมันก็คือเป็นอีกหนึ่งส่วนแหละที่ทำให้ธุรกิจพี่โตสามารถที่จะควบคุมคุณภาพได้
ครับ ใช่ครับ
ว่าเราอยากได้กาแฟแบบไหนยังไง
ถูกครับ
อะมาพูดถึงเมล็ดกาแฟนี่คือถือว่าเป็นพระเอกหลักเลยผมว่าเรามาร้านกาแฟมันก็คือเมล็ดกาแฟ
ใช่ครับ เมล็ดกาแฟครับ
เราคัดสรรในเรื่องคุณภาพยังไงบ้างครับ
อย่างกาแฟสารเราอะครับ ก็ต้องดูตั้งแต่การปลูกเลยดูสายพันธุ์
อืม ครับ
ดูแหล่งภูมิประเทศว่า ว่าปลูกได้ ได้คุณภาพไหมแล้วเราก็เฟ้นหาดู
ครับ
process
อืม
แล้วเราก็เอามาลอง สุดท้ายก็คือเอามาลองแปรรูปโดยการคั่วในโพรไฟล์ของเราดูว่า
ครับ
มันใช่แบบที่เราต้องการไหม มันก็จะมี มันจะมีมาตรฐานการ test อยู่
อ๋อ
ใช่ครับว่า defect เกิดจากอะไร แล้วเราต้องการอะไร เงี้ย ก็คั่วในแบบที่เราต้องการได้เลย
ครับ อย่างที่พี่โตพูดไปเมื่อสักครู่กาแฟสาร
ครับ ครับ กาแฟสาร
คือมันเรียกแบบนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
มันคือกาแฟสารนะคุณผู้ชมคือเม็ดสีขาวๆแบบนี้ครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
มันคือเมล็ดกาแฟที่
ใช่ครับ
ถือว่าผ่านกระบวนการมาหนึ่งส่วนแล้วถูกต้องไหมครับ
หนึ่งส่วนแล้วใช่ครับ
คือจากชาวชาวสวนที่ไปเก็บเมล็ดกาแฟมา
ใช่ครับ
ก็จะมีกรรมวิธีหนึ่งอย่าง
ก็จะมีกรรม กรรมวิธีใช่ครับ
อะฮะแล้วก็จะมาเป็นกาแฟตัวนี้แต่ก็ยังทานไม่ได้ถูกต้องไหมครับพี่โต
ก็จะมาเป็นกาแฟตัวนี้ ยังอย่างงี้ยังทานไม่ได้ครับ
อย่างงี้คือทานไม่ได้นะคุณผู้ชมที่เป็นเม็ดสีขาวๆแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับ
เราจะทานได้ต่อเมื่อมันเป็นสีนี้
มาใช่ เปลี่ยนการ การคั่วแล้วคั่วในโพรไฟล์ที่เราต้องการออกมาเป็นแบบนี้แล้ว
ครับ อาอย่างงี้ผมผมถามย้อนในเรื่องของเมล็ดกาแฟนิดหนึ่งว่าเราไปคัดสรรวัตถุดิบนี้มายังไง
ครับ ครับ
ปกติเรารับเมล็ดกาแฟมาจากที่ไหนครับ
อ่า กาแฟหลัก ๆ เลยของผม ก็คือจะมีทั้งไทยและนอก
อืม
แต่แต่ในไทยที่เราใช้เนี่ย เราจะใช้กาแฟขุนลาวอยู่ ก็คือเราจะดีลกับเกษตรกรโดยตรงเลยว่าทำตามสเปกที่เราต้องการนะคุมวัชพืช
ครับ อืม ครับ
คุมศัตรูพืช แล้วก็คุมเรื่องอ่ายาเคมีปุ๋ยเคมีเนี่ยเราจะไม่ใช้เลยหรือใช้ก็คือใช้ให้น้อยที่สุดเพราะว่ามันทุกอย่างอ่ะมันจะส่งผลกับรสชาติกาแฟที่ออกมาทั้งหมดเลยครับ
ครับ ครับ อืม ไม่รู้ว่านี่คือเสน่ห์หรือเปล่านะพี่โต พอเราเดินเข้ามาจากประตูเราจะได้กลิ่นน่ะ
ใช่ ครับได้กลิ่นตลอด
ได้กลิ่นของเมล็ดกาแฟ
ใช่ครับ
ที่มันผ่านการคั่วมาแล้ว อย่างเมื่อ
ใช่
อย่างที่พี่โตเอามาให้วางไว้ตรงเนี้ยครับคุณผู้ชมที่เป็นเมล็ดกาแฟที่ผ่านการคั่วแล้ว
ใช่ อืมครับ ครับ
เราจะรู้สึกเลยว่ามันหอมมาก
ใช่ครับ
คือผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่แบบชอบดื่มกาแฟเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่ามันก็จะมีในเรื่องของคั่วอ่อน คั่วกลาง คั่วเข้ม
ใช่ใช่
อันนี้คือเราก็สามารถควบคุมได้ปกติ
ควบคุมได้หมดเลยเพราะว่าระดับการคั่วแต่ละอย่างอ่ะมันก็จะส่งผลไปถึงแก้วของลูกค้าในแต่ละเมนูอ่ะเราก็จะคั่วไม่เหมือนกัน
อืม ครับ อืม ครับผม
ใช่ครับ
อันนี้คือเครื่องคั่วทั้งหมดเลยเปล่าครับที่อยู่ด้านหลัง
ทั้งหมดเลยใช่ครับ
สาม แบบนี้เลยนะคุณผู้ชม ซึ่งปกติเนี่ยอย่างของพี่โตร้าน
<laughs> ใช่ครับ
The Key Cafe เนี่ยก็จะประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ
ครับ ครับ
สามสี่ครั้งประมาณนี้นะครับ
สามสามสี่ครั้งครับผม
หลังจากนั้นเราก็จะได้เมล็ดกาแฟที่ผ่านการคั่วมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งเมล็ดกาแฟตรงนี้ก็จะมีทั้งใช้ในร้าน
ใช้ในร้านด้วย
แล้วก็ส่งให้กับลูกค้าที่เขามีการอาจจะมาออเดอร์หรือว่าจองไว้ถูกต้องไหมครับ
ส่งให้ลูกค้าด้วย ใช่คุยคุยสเปคกันแล้วไว้แล้วว่าอยากได้รสชาติโทนนี้โทนผลไม้โทนดอกไม้เราก็ทำตามลูกค้าเลย
อือฮึ อืม อันนี้ก็คือถือว่าเป็นกรรมวิธีขั้นแรก
ครับ ขั้นแรกครับ
หลังจากที่เราได้เมล็ดกาแฟได้รับการคั่วเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
สิ่งที่มันต่อจากนี้สำหรับธุรกิจคืออะไรครับ
อาก็คือหนึ่งเลยก็คือเราต้องรู้เป้าหมายของเราก่อน
ครับ
ว่าเราจะชงกาแฟประเภทไหนกาแฟเย็นหรือกาแฟร้อน
อือฮึ อือฮึ ครับ
ใช่ก็ต้องแยกออกไปหรือกาแฟพิเศษก็จะแบ่งเป็นง่ายๆครับแบ่งเป็น speed bar อย่างที่คนเยอะๆเนี่ยเป็นแก้วเนี่ยคือ
ครับ อ๋อครับ
speed bar
ครับ
กับอีกอันหนึ่งคือกาแฟที่แบบว่าเป็นศาสตร์แล้วเป็นศาสตร์และศิลป์นะครับ
อือฮึ
ก็คือ slow bar
อ๋อมี Slow bar ที่นี่ด้วย
ใช่ก็จะแยกเป็น slow bar ไปอีก
Slow bar นี่คือเป็นอารมณ์ที่แบบเอามา drip ตรงนั้นอะไรแบบนี้ถูกต้องไหมครับ?
ใช่เอามา drip ใช่มีการ shake มีการปรุงแต่งใช้กาแฟคือให้ความพิเศษของกาแฟดึงมันออกมาการชงของเราอะดึงความพิเศษเป็นของกาแฟออกมาโดยเฉพาะเลย
อ๋อ คือเหมือนเราก็จะได้รับอรรถรสด้วย
ใช่ได้อรรถรสด้วย
ในเรื่องของนั่งไปด้วยจิบกาแฟกันไป
ใช่ ใช่
ได้เห็นกรรมวิธีในการแบบทำ
ใช่
ในการแบบ
ครับ
ปรุงแต่งขึ้นมาอย่างงี้
ใช่ครับ
ซึ่งที่นี่ก็มีครบ
มีครบครับ
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูว่าขั้นตอนของการชง
มีครบ ได้ครับ
แต่ว่าในเรื่องของการควบคุมคุณภาพอะ พี่โตเป็นคนควบคุมเมล็ดกาแฟก็จริงแต่ว่าได้มีโอกาสชงตรงนั้นด้วยไหม
ใช่เราควบคุมตรงนี้ ได้ครับ
หรือว่าเรา เรามีการ test ในเรื่องของ เขาเรียกบาริสต้าไหมครับ?
โอ้ ใช่ครับตรงนั้นจะเป็นส่วนของบาริสต้าอันนี้จะเป็น roaster
เราเรา เรา train ยังไงครับ ในเรื่องของบาริสต้าตรงนั้น
ก็จริงๆคือต้องเข้าใจก่อนว่าเราจะใช้กาแฟคั่วเข้มอย่างเงี้ยจะใช้กับเมนูอะไร
ครับ ครับ ครับ
กาแฟคั่วกลางใช้กับเมนูอะไรคั่วอ่อนใช้กับเมนูอะไรได้บ้างเนี่ยครับก็คือเราทำความเข้าใจกับเม็ดกาแฟก่อนนั่นคือนั่นคือหน้าที่ของบาริสต้า
อืม อืม คืออย่าง อย่างบาริสต้าเองเนี่ยตัวบาริสต้าเขาต้องไปมีความรู้
ครับ
หรือเขาต้องไปเรียนมาก่อนไหม หรือว่าเรามองว่าเราจะหาบาริสต้ามาสักคน
อา
เราต้องมีการฝึกฝนเขาระดับไหนถึงเราถึงจะเอามา
ครับ ครับ
เขามายืนอยู่ตรงเนี้ยครับ
จริงๆเลยแนะนำสำหรับคนที่จะจะเริ่มทำธุรกิจกาแฟก็คือก็ก็เรียนครับหาที่เรียนหาที่ที่เรียน
ครับ
basic บาริสต้าก่อนสุดท้ายแล้วก็มาหาประสบการณ์
อ๋อ
ก็อาจจะแบบมาฝึกที่ผมก็ได้
คือเราอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบว่าปล่อยเขาให้เขามายืนเลย
<chuckles> ใช่ ใช่
แต่เราก็มีการควบคุมในเรื่องของเหล่านี้ด้วย
ใช่ครับ ควบการควบคุมอยู่เราก็ยังต้อง test ต้องอะไรทุกวัน อย่างผมต้องกินกาแฟทุกวัน
อืม
ต้อง test กับบาริสต้าที่ร้านทุกวัน
ครับผม
ให้อยู่ใน ใน ในมาตรฐานที่เราตั้งไว้
อ่ะ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องขอให้พี่โตนะพาไปดูซิว่าที่เราแยกประเภทในสองส่วนที่เราบอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่ว่าเรามีบาร์อยู่
ครับ ครับ
การ การชงกาแฟมันจะต้องทำอย่างไรบ้างอะไรยังไงนะฮะ อ่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปที่ตรงนั้นกันครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับ และตอนนี้เนี่ยเราทั้งสองคนนะก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณบาร์ครับซึ่งอย่างที่พี่โตบอกเราไปก็จะมีบาร์บาร์ของบาร์ของที่นี่เนี่ยก็จะมีที่
ครับ ใช่ครับ
speed bar
ใช่ครับ
และในส่วนของตรงนี้คือ slow bar
Slow bar ครับ
วัตถุดิบหรือว่าอุปกรณ์ที่พี่โตมาเตรียมนี่คือขั้นตอนของการทำอะไรครับ
ตัวนี้เราจะทำกาแฟ อ่า drip ครับ แต่ว่าเป็น drip เย็นในสไตล์ของ
อืม
THEKEY ครับ
คือคำว่า slow bar เนี่ยแน่นอนว่าทุกคนสามารถที่จะมาเลือกทานกาแฟแบบนี้ได้
ใช่ครับ
ก็คือมาอยู่ด้านหน้าอย่างเงี้ยนะ
มันอยู่ด้านหน้านี่ครับ
แล้วก็มานั่งคุยนั่งแลกเปลี่ยนความรู้
ใช่
แล้วก็พูดคุยกับพี่โตก็ได้แต่ปกติอยู่ร้านไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ <chuckles> ไม่ค่อยอยู่ครับ <chuckles>
<laughs> พี่โตไม่ค่อยอยู่ร้านนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะถือว่าพี่โตเนี่ยเป็นการสอนผมด้วยคุยกันไปทำกันไป
ครับ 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 ใช่
อ่ะพูดถึงอุปกรณ์นิดนึงนะว่ามันมันมีอะไรบ้างในส่วนตรงนี้
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษกรองครับ เป็นฟิลเตอร์ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นตัว
อืม
dripper ครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็น pressure สำหรับใส่น้ำกาแฟที่สกัดแล้ว
ครับผมที่จริงเนี่ยไอ้เขาเรียกว่าอุปกรณ์เหล่านี้สามารถหาซื้อได้ที่ไหนฮะ
ครับ ครับ โอ้ ตัวนี้หาซื้อได้ทั่วไปครับ
ทั่วไปเลย
ทั่วไปเลยครับ เยอะแยะเลยครับ
นะฮะ
แล้วก็จะเป็นส่วนของการ
อ่ะ
drop อุณหภูมิ
ครับผม
ครับผม
ก็ที่บอกว่าเป็นกาแฟที่มันต้องเย็นก็คือ drop ลงมาที่สุดเย็นนะนะฮะ
ต้องเย็น ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเชิญพี่ตัวเลยครับมันต้องมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างต้องทำยังไงบ้าง
ครับ เดี๋ยวเราต้องต้องต้องให้ช่วยหน่อยครับ
อ่ะได้ครับผมช่วยได้ครับ
ครับก็อันดับแรกเลย เดี๋ยวขอ อุ่น
อุ่น
อุ่นกระดาษให้
อย่างนี้คือผมต้องทำไงฮะ
ใช่เทให้รอบนี่ครับ
ก็คือผมจะต้องเท
ใช่ เทให้รอบ อา นั้น ถูกต้องครับใช่ครับ
แค่นี้ป่ะฮะ
ให้มันเปียก
แค่
ให้มันเปียกให้ทั่วครับ
ให้ทั่วเลยทั้งหมดเลย
ใช่
โอเคไหมครับ
โอเคครับ ได้ครับ
อ่าโอเคครับ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยครับ
นี่คือ warm กระดาษก่อนนะฮะ
ใช่ครับ วางกระดาษก่อน จากนั้นก็ใส่กาแฟลงไป
อันนี้คือจะเป็นเมล็ดอ่าเมล็ดกาแฟที่ผ่านการคั่วเรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมครับแล้วก็บดเรียบร้อยแล้วด้วยอันนี้คือเราต้องทำไงฮะพี่โตเชิญฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ อันนี้เดี๋ยวผมแนะนำนะครับ
ครับ
ก็เราจะใช้กับน้ำ น้ำร้อนประมาณ เก้าสิบห้า องศาครับ
ครับ
เราจะทำการ blooming ก่อน เพราะว่าในเมล็ดกาแฟเนี่ยมันจะมีแก๊สอยู่
อืม อ
เราจะต้องเอาแก๊สตัวเนี้ยให้
ืม
ให้ระเหยขึ้นมาก่อนครับ
ครับ
ยี่สิบ ยี่สิบ กรัมครับ
นี่เลยครับคุณผู้ชม ก็จะเป็นขั้นตอนนะที่ ที่จริงสามารถทำเองที่บ้านก็ได้ ถ้าเรามีอุปกรณ์แบบนี้ครบนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
พูดถึงในส่วนของพี่โตเองเนี่ยมองว่าเสน่ห์ของร้านกาแฟที่จะดึงดูดคนมาเนี่ย
ครับ
มันควรจะเป็นยังไง เพราะหลาย ๆ คนก็บอกว่าการตกแต่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ
ครับ ครับ
ในเรื่องของเมล็ดกาแฟก็สำคัญ
สำคัญ
มันเป็นยังไงบ้างครับ?
อ่า จริง ๆ ส่วนที่สำคัญเลยเนี่ยครับ ก็คือ หนึ่ง เราเป็นแก่นนะครับ คือกาแฟเนี่ยเราใช้กาแฟที่วัตถุดิบ วัตถุดิบที่ดี
ครับ
การแปรรูปที่ดี การคั่วที่ดีการชงที่ดีแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็บรรยากาศร้าน บรรยากาศร้านตกแต่งที่ดี สะอาดสะอ้าน มีความเป็นกันเอง
ครับ
ของบาริสตากับลูกค้า
คือองค์ประกอบมันต้องไปไปในทิศทางเดียวกัน
คือ ต้องไปด้วยกัน
อา
คือตอนเนี้ยสำหรับผมอะ เหมือน อ่า บาริสตากับลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเป็นเพื่อนกันแล้ว
ครับ
ใช่เจอกันใช่เหมือนแบบใช่
คือเหมือนรู้จักกันแล้วอะเจอปุ๊บมองหน้าเฮ้ย หวัดดีกัน อะไรแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เหมือนเป็นเพื่อนกันครับ
อืม อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่จะดึงดูดให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเจอเราบ่อย
อีกหนึ่งเสน่ห์ ใช่ครับ
ๆ ที่จริงกาแฟเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
ถ้าสมมุติว่าใครที่ดื่มกาแฟเนี่ย
ครับ
บางทีมันขาดไม่ได้นะ มันต้องเติมกาเฟอีนเข้าไปในร่างกายตลอด
ขาดไม่ได้ กาแฟมันเป็นมันเป็น มันเป็นเครื่องดื่มแห่ง แห่งปัญญาเลยครับแห่งความรู้เลย
ครับ
ยิ่งถ้าเราทำงานเราคิดงานอะขาดกาแฟไม่ได้เลย
อืม
ใช่ครับ <chuckles>
เนาะ อืมมันจะทำให้เราดูแบบกระปรี้กระเปร่าดูแบบมีพลังในการทำงานเลยครับคุณผู้ชม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อา อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว
อ่าอันนี้เรียบร้อยแล้วครับ ประมาณ สอง นาทีครึ่ง
สอง นาทีครึ่ง
ใช่ครับ จากนั้นเราก็จะได้กาแฟมาแล้ว
ครับ
จากนั้นเราก็จะมาใช้วิธีการ อ่า drop อุณหภูมิลง
อ๋อ
ก็จะใส่ใส่ภาชนะที่เตรียมน้ำแข็งไว้แล้วอะครับ
ครับ ครับผม
โอเค อันนี้เริ่มเย็นแล้วครับ
เริ่มเย็นแล้วนะครับ
ครับ
นี่
ปึ๊บเรียบร้อยครับเราก็จะได้กาแฟที่จากเมื่อกี้ร้อน
เรียบร้อยนะครับ
ๆ มาจะเย็นแล้วครับ
ครับ ตอนนี้เย็นเรียบร้อย
อันนี้เราจะเอาอากาศเข้าไปในเครื่องดื่ม
อ๋อ มีขั้นตอนอีกเหรอครับเนี่ย
ใช่ถ้าเกิดเรา
ตอนแรกผมคิดว่าพี่โตจะเทเข้าไปแล้วนะ
ยังยังไม่ ยังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวขอตักน้ำแข็งแป๊บหนึ่ง
<chuckles> อา ครับ นี่ก็เป็นขั้นตอน
ใช่
อะ
อันนี้ก็เอาน้ำแข็งมา แล้วจะเอาอากาศเข้าไปในเครื่องดื่มเพื่อให้รสชาติเขามีความสว่างขึ้น
ครับ ครับผม
ครับ ก็เทไปเลย เทไปในน้ำแข็งครับ
นี่
จากนั้นก็ปิดฟึบให้แน่นครับ แล้วก็เช็กเอาอากาศเข้า
โอ้โฮ สุดยอด
ลองไหมครับ
โอ้โฮ ไม่ ไม่น่าได้ ผมว่าไม่น่าได้กินนะ <laughs>
<laughs> โอเคครับ ก็ใช้เวลาไม่นาน ปึ๊บ คราวนี้อากาศมันจะเข้าไปในกาแฟเราแล้ว
อ๋อ นี่เลยเราจะเห็นฟองแบบนี้เลยคุณผู้ชมครับนี่คืออากาศนะครับ
ใช่อันนี้ กา กาแฟจะมีชีวิตแล้วครับ คอยดูเขาจะมีชีวิตวิ่ง ฟืบ ใส่ฟองลงไปก่อนนิดหนึ่ง
โอ้โฮ
น่ากินไหม?
มันดูว้าวจริงๆนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
น่าทานมากๆนี่ไงเขามีขั้นตอนมีเรื่องมีราวนะคุณผู้ชมไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาทำได้แต่อย่างที่บอกคือถ้าสมมติว่าใครอยากได้ความรู้เนี่ย
ใช่เขาจะวิ่ง ครับ
แวะเวียนมาจังหวัดพิษณุโลกครับคุณผู้ชมก็เข้ามาพูดคุยกันได้ THEKEY ก็อ่ยู่บริเวณเส้นถนนเส้นหลักเนาะ
ใช เส้นหลักครับ
ตรงนี้เขาเรียกถนนอะไรนะสิงหวัฒน์ป่ะฮะอ่าสิงหวัฒน์นะครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนมาหาพี่โตกันได้แต่ว่าพี่โตไม่ค่อยอยู่ร้านนะคุณผู้ชมก็ต้องโทรนัดก่อนนะฮะ
สิงหวัฒน์ครับผม ไม่ค่อยอยู่ร้าน <laughs> โทรมาก่อนได้ครับมีเพจอยู่ครับ
ครับอืม
โอเคครับผม
นี่เรียบร้อยนะอ่ะนิดนึงเลยสวยงามนะครับคุณผู้ชมนี่คือ
<chuckles>
กาแฟที่
ใช่ครับ
ถ้าสมมติใครที่มาที่นี่แล้วมีเวลา
ครับมีเวลา
อยากจะทานกาแฟแบบนี้อยากจะดื่มด่ำกับบรรยากาศไปด้วยแล้วก็มานั่งพูดคุยมารับกลิ่นหอมๆเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ก็มาที่สโลบาร์ตรงนี้ได้
ที่สโลบาร์ตรงนี้ได้เลยครับผมเปิดบริการทุกวัน
ก็คือไม่ได้ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็น วี ไอ พี ถึงจะมาได้กินไม่ก็คือสามารถบอกกับบาริสต้าที่นี่ได้เลย
ไม่ครับ ได้เลยครับ
ว่าอยากทานแบบนี้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้ในเรื่องของการทำอาชีพนะฮะคุณผู้ชมที่จริงแล้วเนี่ยในเรื่องของคาเฟ่เกิดขึ้นมากมาย
ครับ
แต่ละคนก็จะมีจุดเด่นที่จะดึงดูดลูกค้าที่แตกต่างกันออกไปอยากให้สุดท้ายเนี่ยพี่โตฝากอะไรสักนิดนึงถือว่าเป็นแรงบันดาลใจและเป็นกำลังใจด้วยเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยธุรกิจแต่ละธุรกิจมันก็ได้รับผลกระทบกันหมดเนาะในเรื่องของโควิด
ใช่ ได้ครับ ครับ
สิบเก้าอยากจะให้กำลังใจอะไรคุณผู้ชมเชิญนะ
ครับ ครับสำหรับอ่ากำลังใจที่จะให้สำหรับคนที่เปิดร้านกาแฟนะครับคือหนึ่งปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันไม่ใช่จะมีทางตันเสมอไปแหละทุกปัญหามันจะมีทางออกให้เราเสมอครับ
ครับ
ขอแค่เราตั้งใจและทำโดยที่ไม่ทิ้งไม่ทิ้งสิ่งที่เรารักอะครับ
ครับ
มันจะพัฒนาไปได้ครับ
อืมมันจะออกมาดีเสมอนะฮะ
จะออกมาดีเสมอครับ
อ่ะฝากไว้สักนิดนึงครับอ่าใครที่อยากจะมา THEKEY จะต้องมาที่ไหนเบอร์โทรศัพท์ยังไงเชิญฮะพี่โตครับ
ได้ครับสำหรับคนที่มาผ่านมาพิษณุโลกนะครับก็เรียนเชิญนะครับถนนสิงหวัฒน์ตลาดสดบ้านคลองนะครับอ่าแล้วก็มีเพจของเราด้วยชื่อ THEKEY Cafe and Roaster
อ่า ครับผม
ครับผมส่วนเบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปดครับผม
ครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ทางนี้นะคุณผู้ชมก็เข้าไปกดติดตามแล้วก็ถ้าสมมติแวะเวียนมาที่จังหวัดพิษณุโลกเข้ามาพูดคุยกันได้วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่โตที่มาร่วมพูดคุยเพราะว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจอะที่ผมอยากที่จะให้ทุกคนได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังเพราะว่า
ครับ ครับ ได้ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ครับ ครับ
นอกจากที่เราจะ walk in เข้าไปแล้วเราได้เห็นถึงความสวยงามแต่ว่าทุกธุรกิจมันก็จะต้องมีที่มาที่ไปของมันนะฮะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการกันได้ใหม่นะครับเราก็จะนำความรู้ดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับเราทั้งสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ที่มาที่ไป <chuckles> ครับสวัสดีครับ